กูนั่งฮอมา ปลอดภัยดี มีลาภ ครับ รุ่นนี้ของน้องกองบินทำให้นะครับ เป็นหน้ากากโฮโลแกรม โฮโลแกรมเมื่อโดนไฟก็จะมีสีสันอย่างเงี้ยครับ วันนี้มีงานดนตรี งานคอนวอยตอนบ่ายก็เลย เคลียร์งานให้เสร็จก่อน สนใจส่งพระมาทำได้ครับ ทักแชทเลยครับ ขอบคุณครับ